มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสอง ราศีเริ่มต้นปีใหม่ไปพร้อมๆกัน ราศีไหนจะเป็นราศีที่ออกสตาร์ทปีด้วยความร้อนแรง ติดตามคำพยากรณ์ดวงชะตาครบทั้ง สิบสอง ราศีกันได้ที่ดวงรายเดือนกับหมอช้าง อี พี หกสิบสาม ครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ เราเข้าสู่เดือนมกราคมนะครับ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ต้องขออวยพรนะครับ ให้กับแฟนๆหมอช้างทีวีทุกท่านเลยนะครับ เริ่มต้นปีด้วยความสุขสมหวังในทุกสิ่งทุกประการนะครับ ให้ชีวิตเนี่ยได้พบได้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ให้มีเงินทองไหลมาเทมา มีทั้งสุขภาพกายและก็ใจที่แข็งแรงเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตามนะครับหมอช้างทีวี ซึ่งเรามีหลายรายการมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดวงรายเดือนกับหมอช้าง ฮวงจุ้ยดีกับหมอช้าง หมอช้างพาไหว้นะครับ และอีกหลายรายการที่เตรียมจะเริ่มต้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกดติดตามกันเยอะๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้องขอขอบคุณจากใจเลยนะครับ เพราะว่าใน อี พี ล่าสุดนะครับที่เราลงในเรื่องของดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรียกว่าในทุกช่องทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง Instagram ทาง YouTube และก็ทางช่องทาง TikTok นะครับ ยอดวิวรวมกันทั้งหมดทุกช่องทางนะครับ ทะลุเกิน เก้า ล้านวิวนะครับ สำหรับดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ และในวันนี้นะครับมาในแบบชุดจีนเนี่ยนะครับ ก็มีเหตุผลครับ เพราะว่าปีนี้ตรุษจีนเนี่ยมาอยู่ในเดือนมกราคมนะครับ จะตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นอกจากเราจะมาเช็คดวงในทุกๆเรื่องกันแบบละเอียดเจาะลึกแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังอยากจะแนะนำนะครับว่าเคล็ดลับในเรื่องของการไหว้การขอพรในช่วงเทศกาลตรุษจีนต้องทำอย่างไรนะครับ เทพองค์หนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือเทพไฉสิงเอี๊ยะนะครับ สำหรับใครที่ขอพรในเรื่องของโชคลาภ เพราะท่านเป็นเทพที่ให้ผลในเรื่องของโชคลาภเงินทองโดยตรงเนี่ยนะครับ ในปีนี้เราก็จะไหว้องค์ไฉสิงเอี๊ยะกันเนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เป็นคืนวันที่ ยี่สิบแปด เขาเรียกว่าเป็นคืนวันไหว้นะครับ เวลาประมาณ ห้าทุ่มจนถึงตีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเราผู้ไหว้เนี่ยก็จะหันหน้าไปยังทิศเหนือนะครับ ของไหว้เนี่ยง่ายๆนะครับ เป็นอาหารเจนะครับ เจชัยนะครับ ผลไม้ น้ำชา ดอกไม้แจกันอะไรแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกที่เราจะจัดหาเตรียมมานะครับ ว่าไหว้เสร็จเรียบร้อย ก็อย่าลืมลาของไหว้มารับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคล และใน อี พี นี้นะครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราครับ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลครับ และในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ใครที่อยากจะไปไหว้ขอพรนะครับ องค์เทพเจ้าแห่งโชคลาภ หรือองค์ไฉสิงเอี๊ยะนะครับ ในคืนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ ก็สามารถมาเจอผมได้นะครับ มาไหว้ด้วยกันนะครับ มาทำพิธีด้วยกันนะครับ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดในช่วงท้ายๆคลิปของเราได้เลยครับ คำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนมกราคมสำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษ ชาวราศีเมษนะครับเรียกว่าเป็นราศีที่ออกสตาร์ทปีด้วยสิ่งที่ดีเลยนะครับเรื่องงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่มีความก้าวหน้านะครับเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเริ่มที่จะมีพลังเข้ามามากขึ้นนะครับดังนั้นเรื่องศัตรูอุปสรรคการถูกใส่ร้ายนินทากลั่นแกล้งสิ่งที่ติดขัดทั้งหลายเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณต้องมีการพูดคุยสื่อสารเจรจาเยอะหน่อยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับจะส่งผลทำให้เกิดความสำเร็จที่ดีนะครับอาชีพที่เป็นในหน้าตัวแทนการขายทั้งหลายเนี่ยก็จะส่งผลดีนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของการทำงานนั้นอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่ามันมีดวงดาวของการเรียกว่าอยู่ไม่ค่อยเป็นที่เท่าไหร่นะครับอาจจะออกไปติดต่อธุระการงานข้างนอกอะไรแบบนี้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ยังเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นความวุ่นวายนะครับแต่ว่าเป็นความวุ่นวายที่ส่งผลในเชิงของความสำเร็จที่ดีตามมาได้นะครับในเรื่องของเงินนั้นนะครับก็สบายใจหายห่วงนะครับราศีเมษเป็นราศีที่หมุนเงินได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับอะไรที่เคยเป็นอุปสรรคปัญหาหรือว่าความติดขัดทางด้านการเงินเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะดวงดาวโชคลาภเนี่ยยังไม่ได้แรงมากนะครับก็คงจะเป็นลักษณะของน้ำพักน้ำแรงนะครับอาจจะมีเข้ามาบ้างนะครับขอให้ราศีเมษเนี่ย มั่นใจในเรื่องของ sixth sense ลางสังหรณ์ที่แม่นยำของตัวเองนะครับก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดโชคเกิดข่าวดีในเรื่องของการเงินตามมาได้ครับในขณะที่เรื่องของความรักนั้นนะครับก็มีทิศทางแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นนะครับก่อนหน้านี้คุณเป็นราศีที่เจออุปสรรคปัญหาความรักหลายอย่างนะครับเรื่องเก่าๆเรื่องของปัญหาที่เคยทะเลาะกันเอากลับมาเถียงกันใหม่อะไรแบบนี้นะครับดังนั้นชาวราศีเมษก็เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายนะครับใครที่มีคู่มีแฟนแล้วถือว่าอยู่ในจุดที่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีความลงตัวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับคำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนมกราคมสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภนะครับต้องบอกว่าในช่วงเดือนมกราคมนะครับถือว่าเป็นการออกสตาร์ทเข้าสู่ปีใหม่เนี่ยด้วยสิ่งดีๆหลายเรื่องเลยนะครับอย่างในเรื่องของการทำงานนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในเชิงของการทำงานครับแต่ว่าก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องของความสำเร็จความก้าวหน้าที่ดีในเชิงการทำงานนะครับแล้วก็ในเดือนมกราคมนี้ราศีพฤษภเนี่ยก็เป็นราศีที่มีลุ้นจะได้ในเรื่องของข่าวดีเกี่ยวกับตำแหน่งด้วยนะครับเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าการโปรโมทอะไรต่างๆถ้าหากคุณรอลุ้นอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยเดือนนี้จะมีข่าวดีเข้ามานะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินนะครับต้องบอกว่าดวงดาวเนี่ยสัมพันธ์กับในเรื่องของการเดินทางนะครับใครที่ช่วงนี้นะครับต้องออกไปเจอลูกค้าที่อยู่ไกลๆค้าขายต่างจังหวัดไกลๆหรือเดินทางถึงขั้นต่างประเทศเลยเนี่ยยิ่งเดินทางเยอะเนี่ยนะครับอาจจะส่งผลดีในเรื่องของการเงินที่ดีตามมาด้วยนะครับทำให้การเงินเนี่ยมีความคึกคักความวุ่นวายนะครับหรือว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะ ลดน้อยลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับใครที่มีคู่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้เนี่ยดวงคู่ของคุณนะครับจะนำข่าวดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับหรือบางคนอาจจะทำธุรกิจการค้าขายด้วยกันกับแฟนคุณเนี่ยแฟนคุณอาจจะหาลูกค้าใหม่ๆทำให้เกิดรายได้ที่ดีเข้ามามากขึ้นนะครับดังนั้นช่วงนี้แฟนคุณเนี่ยเขาพูดอะไรเนี่ยต้องยอมเขาก่อนนะปล่อยให้เขานำไปก่อนนะเพราะว่าโอกาสที่จะนำข่าวดีในเรื่องของการเงินมาให้กับความรักของเราเนี่ยก็มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าคนที่ยังเป็นโสดก็รอจังหวะก่อนนะครับจริงๆจังหวะดวงดาวความรักสำหรับคนโสดเนี่ยอาจจะมาแรงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองครับคำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนมกราคมสำหรับผู้ที่เกิดราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนนะครับเรียกว่าออกสตาร์ทปีใหม่นะครับในเดือนมกราคมเนี่ยในเรื่องของการทำงานนะครับจริงๆก็ถือว่ามีความลงตัวแล้วก็มีข่าวดีหลายอย่างนะครับบางโปรเจกต์บางงานที่คุณเคยคิดไว้เคยวางแผนไว้นะครับในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้นำมาเริ่มต้นนะครับในช่วงเดือนแรกของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องฝากเตือนชาวราศีเมถุนนะครับก็คือเรื่องของคนนะครับเรื่องของการเจรจาอาจจะมีข้อผิดพลาดมีการสื่อสารที่ไม่ลงตัวนะครับหรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเชิงของลูกน้องบริวารอะไรเหล่านี้นะครับอันนี้ก็ต้องฝากเตือนเอาไว้ด้วยนะซึ่งมันจะส่งผลต่อเนื่องนะครับมาถึงเรื่องของการเงินด้วยนะครับเพราะว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับราศีของคุณเนี่ยเป็นราศีที่มีดวงในเรื่องของการเสียเงินค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เสียเงินอย่างเดียวนะครับคือดวงในเรื่องของโชคลาภก็มีเข้ามานะครับอาจจะเป็นเหมือนแบบการลงทุนที่มันมีความเสี่ยงหรือโชคลาภเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็มีเข้ามาให้ลุ้นในเดือนนี้นะครับหรืออาจจะเรียกว่าเป็นเหมือนทุกขลาภก็ได้นะครับดังนั้นใครมีเงินมีโชคนะครับใน เดือนแรกของปีนะอย่าลืมรีบไปไหว้พระบริจาคทำบุญซะนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องทุกขลาภตามมานะครับในขณะที่เรื่องของความรักเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการประคับประคองนะครับใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วระมัดระวังเรื่องของคำพูดการสื่อสารเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับก็มีอะไรเนี่ยค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของคนที่ยังเป็นโสดนะครับจังหวะดวงดาวแบบนี้อย่าเพิ่งไปฝืนไปรีบนะครับผมว่ารอไปอีกสักระยะหนึ่งแป๊บเดียวไม่นานนะครับก็น่าจะมีข่าวดีเข้ามาให้ลุ้นด้วยเช่นเดียวกันครับคำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนมกราคมสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎนะครับถือว่าเป็นราศีที่ออกสตาร์ทปีมาเนี่ยก็มีข่าวดีหลายอย่างนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะมีความติดขัดอย่างในเรื่องของการทำงานเนี่ยอยู่บ้างนะครับแต่ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งพอเข้าสู่สักประมาณช่วงกลางเดือนมกราไปแล้วนะครับจังหวะดวงดาวในเรื่องของการเจรจานะครับการได้รับความช่วยเหลือที่ดีนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของหุ้นส่วนการเซ็นสัญญาทำข้อตกลงอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าขอให้เลยสักกลางเดือน สิบหก มกราไปแล้วนะครับโอกาสที่จะมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็จะมีเข้ามามากยิ่งขึ้นครับ ในขณะที่เรื่องของการเงินนะครับดวงดาวรายได้เนี่ยมีเข้ามานะครับจะเป็นพวกเงินที่คุณรออยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนแบ่งคอมมิชชั่นนะครับรายได้ที่แบบเอ๊ะมันยังไม่ได้ตั้งแต่ค้างมาจากปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับในปีหกแปดนี้ก็จะมีจังหวะมีโอกาสรายได้ที่ดีเข้ามาแต่ว่าฝากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับเดือนนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าดวงดาวในเรื่องของโชคลาภหรือว่าการลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงๆเนี่ยโอกาสจะขาดทุนเนี่ยมีเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับในขณะที่เรื่องของความรักนั้นนะครับก็อยากจะให้เว้นวรรคไปก่อนนะครับใครที่ยังเป็นโสดอยู่อย่าไปฝืนอย่าไปพยายามครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาหรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับก็คงต้องพยายามดูแลความสัมพันธ์กันให้ดีนะครับนี่ถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญนะครับแต่ก็เชื่อว่าพอผ่านจากมกราไปแล้วเนี่ยพายุหรือว่าความวุ่นวายทางด้านความรักเนี่ยก็จะค่อยๆลดน้อยลงไปนั่นเองครับคำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนมกราคมสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์นะครับเข้าสู่เดือนแรกของปีนะครับมกราคมเนี่ยในเรื่องของการทำงานครับถือว่าเป็นเดือนแห่งเส้นทางใหม่ๆรับปีใหม่เลยทีเดียวนะครับดังนั้นใครที่ตั้งใจอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับเช่นย้ายแผนกนะครับย้ายบริษัทนะครับจัดร้านใหม่ขายสินค้าตัวใหม่เปิดตัวอะไรใหม่ๆเนี่ยในเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีครับเพราะว่าดวงดาวเนี่ยมันส่งผลในเรื่องของความท้าทายเส้นทางใหม่โอกาสใหม่ๆที่จะมีเข้ามาในชีวิตของคุณเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ข่าวดีอย่างหนึ่งนะครับคือคุณเป็นราศีที่เรียกว่าอะไรที่เป็นแบบคนที่มัน toxic ทั้งหลายนะครับจะหมดไปกับปีเก่านะครับเราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยจิตใจและก็พลังในการทำงานที่สดใสอย่างแน่นอนครับในขณะที่เรื่องของการเงินนะครับดวงดาวการเงินยังคงมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในเชิงของรายได้ส่วนแบ่งอะไรก็ตามแต่ว่าฝากไว้นิดนึงนะครับว่ามันจะมาแบบไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่นะครับหรือมาแบบไม่ค่อยครบเต็มตามจำนวนนะครับบางทีบอกกันไว้ร้อยมาครึ่งนึงนะครับบอกกันไว้อาทิตย์หน้ามากันเดือนหน้าอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นราศีสิงห์ก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินกันให้ดีด้วยนะครับ ในขณะที่เรื่องของความรักนั้นนะครับต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับตัวนะครับสำหรับราศีสิงห์เนี่ยใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วดูแลปรับตัวปรับความเข้าใจกันเยอะๆนะครับเพราะดวงดาวภาษาดวงเขาเรียกเหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรแบบนี้นะครับก็มันเป็นช่วงที่เซ็งๆเบื่อหน่ายความรักได้ง่ายนะครับแต่เชื่อว่าทุกอย่างด้วยเรามีการเตรียมตัววางแผนล่วงหน้านะครับจากหนักก็จะกลายเป็นเบาลงได้นะครับ คำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนมกราคมสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์ ชาวราศีกันย์นะครับเรียกว่าในช่วงเดือนแรกของปีนะครับก็ควรต้องเป็นช่วงเวลาแห่งการออกสตาร์ทด้วยความรอบคอบนะครับเพราะว่าจังหวะดวงดาวเนี่ยคือราศีกันย์เนี่ยเขาเป็นราศีที่มีข่าวดีในเรื่องของการลงทุนนะครับเช่นมีสินค้าใหม่มาขายเพิ่มนะครับมีโอกาสในการขยับขยายมีการเติบโต อะไรที่คิดหรือตั้งใจจะทำเนี่ยก็จะได้เริ่มต้นทำในเดือนมกราคมนี้นะครับแต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่ว่าพอเราเริ่มทำขยับขยายปุ๊บเนี่ยบางคนจะมีบริวารมีลูกน้องเพิ่มขึ้นนะครับดวงคุณเนี่ยมันก็จะไปมีปัญหามีความวุ่นวายกับเรื่องของบริวารเรื่องลูกน้องนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยอะไรที่เราสามารถจะดูแลตรวจสอบหรือจัดการได้ด้วยตัวเองนะครับก็แนะนำว่าในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเพราะถ้าเกิดเราปล่อยผ่านไปฝากให้คนนู้นดูคนนี้ทำแทนเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาตามมานั่นเองครับในขณะที่เรื่องของการเงินนั้นนะครับคือต้องบอกว่าคุณเป็นราศีที่มีความวุ่นวายทางด้านการเงินหลายอย่างนะครับหรือว่าง่ายๆคือมันอาจจะต้องหมุนเงินเยอะหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าหาเงินไม่ได้แต่หาได้มาปุ๊บก็มีรายจ่ายรออยู่ทันทีนะครับแต่ว่าดวงดาวแบบนี้จะดีสำหรับคนที่เป็นพวกนักลงทุนนะครับบางทีเราลงทุนปุ๊บนะครับเสร็จสักพักหนึ่งอ้าวก็อาจจะได้มีรายได้อย่างอื่นชดเชยหรือได้เงินปันผลได้อะไรกลับมานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของการหมุนเงินที่ต้องดูแลตรวจสอบกันให้ละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับในขณะที่เรื่องของความรักนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าก็ยังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าต้องระมัดระวังนะครับในเชิงของคำพูดนะครับใครที่มีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นก็ขอให้ถนอมน้ำใจกันแล้วก็เข้าอกเข้าใจเห็นใจซึ่งกันและกันให้มากยิ่งขึ้นในเดือนนี้ครับคำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนมกราคมสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุล ชาวราศีตุลนะครับเรียกว่าออกสตาร์ทปีมานะครับในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความท้าทายและก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาหลายอย่างนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเดินทางนะครับถ้าหากคุณอยากจะเดินทางไปประชุมอบรมสัมมนาเดินทางติดต่อลูกค้านะครับการเดินทางทั้งหมดเนี่ยจะส่งผลดีในเชิงของความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานนะครับแต่แน่นอนครับพอมันเดินทางเยอะไปนู่นมานี่เยอะเนี่ยงานมันก็จะวุ่นหน่อยนะครับก็ต้องฝากไว้ว่าในเชิงของความวุ่นวายในเรื่องของการทำงานเนี่ยมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นนะครับคุณอาจจะต้องเจอกับปัญหาสารพัดสารเพเลยนะครับก็ต้องตั้งสติรับปีใหม่กันให้ดีด้วยนะครับในขณะที่เรื่องของการเงินเนี่ยต้องบอกข่าวดีนะครับราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่มีข่าวดีในเรื่องของโชคลาภนะครับช่วงนี้ใครที่แบบชอบอะไรที่มันเสี่ยงๆนะครับมีลุ้นเข้ามามีโอกาสถูกรางวัลจับฉลากได้ของขวัญนะครับที่มันเป็นรางวัลพิเศษรางวัลใหญ่อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการเงินรายได้ที่ลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็แนะนำว่าปีใหม่นะครับหาโอกาสไปไหว้พระทำบุญหน่อยนะมันจะได้ช่วยเสริมพลังในเรื่องของโชคลาภของเราให้ไปในทางที่ดีได้นะครับ และในเรื่องของความรักนั้นนะครับอาจจะต้องฝากเตือนเล็กน้อยนะครับไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะเอาปัญหาเก่าๆเรื่องราวในอดีตกลับมาพูดคุยกันนะครับเลยทำให้เกิดข้อขัดแย้งช่วงนี้ก็ต้องค่อยๆดูแลแล้วก็ประคับประคองกันไปนะครับส่วนคนโสดก็อาจจะเชียร์ในช่วงเดือนหน้านะเดือนกุมภาพันธ์มีเทศกาลแห่งความรักแล้วก็อาจจะมีดวงในเรื่องของความรักที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับคำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนมกราคมสำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกนะครับในเดือนแรกของปีเนี่ยต้องออกสตาร์ทด้วยเรื่องของการพูดการสื่อสารเยอะๆนะครับเพราะว่าจังหวะดวงเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะครับยิ่งถ้าหากคุณทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารนะครับเรื่องของการขายการเจรจาติดต่อเนี่ยจะส่งผลดีนะครับในหน้าตัวแทนพ่อค้าแม่ค้าดวงจะปิดการขายได้ดวงจะมีโชคในเรื่องของการเจรจาและการงานก็จะมีความสำเร็จความก้าวหน้ารับปีใหม่เลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับก็ดูแล้วไม่น่าเป็นห่วงเลยนะครับราศีพิจิกเนี่ยมีดวงในเรื่องรายได้เนี่ยเข้ามาหลายทางพร้อมกันเลยนะครับโอกาสแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยรายได้ที่ดีขึ้นนะครับรายได้พิเศษรายได้จรนะครับได้จับเงินก้อนในเดือนนี้เนี่ยมีเข้ามาให้ลุ้นอย่างแน่นอนครับในขณะที่เรื่องของความรักก็ยังคงนิ่งๆนะครับเดือนนี้ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาคนมีคู่มีแฟนแล้วก็ยังสามารถดูแลจิตใจกันได้นะครับคนที่ยังเป็นโสดอยู่อาจจะต้องรอจังหวะของดวงดาวไปสักระยะหนึ่งก่อนจะดีกว่าครับคำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนมกราคมสำหรับผู้ที่เกิดราศีธนู ชาวราศีธนูนะครับเปิดศักราชใหม่เนี่ยเรียกว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ดีเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านการทำงานนะครับคุณมีสิทธิ์นะครับจะได้โปรโมทเปลี่ยนตำแหน่งไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยหรือใครที่เรียกว่าอาจจะเป็นเจ้าของร้านเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็จะมีโอกาสมีข่าวดีในธุรกิจกิจการของคุณนะครับส่งผลดีต่อเนื่องเลยนะครับไปถึงเรื่องของการเงินนะครับทำให้มีความคึกคักมากเป็นพิเศษนะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีธนูเนี่ยเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่งานเยอะหน่อยนะครับแต่ว่ามันเป็นความเยอะความหนักที่ทำให้มีความสำเร็จที่ดีรออยู่นะครับในขณะที่เรื่องของการเงินอย่างที่บอกนะครับว่าดวงดาวรายได้เนี่ยสบายใจหายห่วงนะครับคุณเป็นราศีที่มีโอกาสมีช่องทางในการหาเงินหารายได้ที่ดีเข้ามาหลายทางเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยแนะนำนะครับก็คือในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าการลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงเยอะๆนะครับโอกาสที่มันจะมีปัญหาหรือทำให้เรียกว่าเกิดเรียกว่าความขาดทุนเอาไว้ง่ายนะครับถ้ามีเงินมีทองเนี่ยนะครับเก็บไว้นะครับเอาไปลงทุนอะไรที่มันชัวร์ๆในเดือนนี้จะดีที่สุดนะครับในขณะที่เรื่องของความรักนั้นก็เฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรที่ตื่นเต้นนะครับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วก็ยังคงพูดคุยกันได้นะครับคนที่ยังเป็นโสดก็ยังนิ่งๆนะครับยังเอาความแน่นอนในเรื่องของความรักครั้งใหม่ไม่ได้ครับคำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนมกราคมสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกร ชาวราศีมังกรนะครับเริ่มต้นปีออกสตาร์ทปีเนี่ยด้วยข่าวดีในเรื่องของการทำงานเลยทีเดียวนะครับคุณเป็นราศีที่ผู้ใหญ่เจ้านายลูกค้าจะให้ความเมตตานะครับจะส่งผลดีหลายเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชื่อเสียงความน่าเชื่อถือนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับแล้วเขาก็จะมอบหมาย งานเรียกว่าชิ้นสำคัญนะครับชิ้นที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับเราเนี่ยได้เริ่มต้นทำในเดือนมกราคมนี้นะครับอย่าไปปฏิเสธอย่าไปบ่ายเบี่ยงนะครับเพราะนี่เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ส่งผลดีสำหรับเรื่องของการทำงานของคุณนะครับแถมดวงในเรื่องของการพูดคุยติดต่อโน้มน้าวสื่อสารอะไรเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับพูดอะไรไปคนเชื่อคนฟังขายอะไรไปเนี่ยคนอยากจะซื้อกับคุณแน่นอนนะครับในขณะที่เรื่องของการเงินนะครับจังหวะดวงดาวการเงินก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ดวงในเรื่องของโชคลาภนะครับแต่ว่ามันเป็นเงินที่มาจากในเชิงของน้ำพักน้ำแรงการหาเงินหารายได้อะไรต่างๆเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังคงคึกคักนะครับแล้วก็ทำให้มีรายได้ที่เพิ่มพูนงอกเงยเข้ามามากยิ่งขึ้นด้วยครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับอาจจะมีต้องเตือนกันบ้างนะครับสำหรับคนที่ยังเป็นโสดนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะไปเจอกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วนะครับดวงดาวมันมีเรื่องทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงในเชิงของความรักได้ง่ายนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าให้ไปมีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามาในเดือนนี้นะครับเพราะดวงดาวมันแรงโอกาสที่เข้ามาปุ๊บเดี๋ยวอาจจะทำให้กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาเนี่ยก็มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้ง่ายเลยครับคำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนมกราคมสำหรับผู้ที่เกิดราศีกุม ชาวราศีกุมนะครับออกสตาร์ทปีนะครับอาจจะต้องขอเน้นเรื่องของการเดินทางเยอะๆหน่อยนะครับเพราะคุณเป็นราศีที่เรียกว่าถ้าออกไปข้างนอกเยอะๆได้ไปเจอคนได้ไปสัมมนาไปออกบูธงานแสดงสินค้าเนี่ยอันนี้จะส่งผลดีนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่นิ่งๆกับที่ไม่ไปไหนเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าดวงดาวเนี่ยมันมีผลในเรื่องของปัญหาทางด้านการสื่อสารการเจรจานะครับหรือว่าบางทีการไปออกหน้ารับแทนอะไรให้กับคนอื่นเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบในทางที่ไม่ดีตามมานะครับรวมไปถึงในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆด้วยนะครับราศีกุมเนี่ยต้องตรวจสอบทุกบรรทัดด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าโอกาสที่มันจะมีข้อผิดพลาดมีเรื่องตกหล่นเนี่ยมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าดวงดาวเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้ไปทั้งปีนะครับอันนี้เฉพาะเดือนมกราคมนะครับเป็นเดือนที่ต้องเอาใจใส่ในเรื่องของการเซ็นสัญญาเรื่องของการทำข้อตกลงต่างๆเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ในขณะที่เรื่องของการเงินนะครับต้องบอกว่าถ้าเดือนนี้คุณวางแผนที่จะลงทุนวางแผนที่ต้องใช้เงินวางแผนที่จะปิดหนี้อะไรบางอย่างเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้เพราะว่ามันเป็นเดือนที่มีดวงเสียเงินอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลยเนี่ยก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าราศีกุมเนี่ยเป็นราศีกระเป๋ารั่วพอสมควรนะครับหามาได้เยอะก็หมดไปเยอะนะครับดังนั้นการวางแผนรายรับรายจ่ายการช้อปปิ้งหรืออะไรที่มันไม่จำเป็นในเดือนนี้เนี่ยอาจจะต้องตัดตัดออกไปบ้างน่าจะดีที่สุดนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับจริงๆคนโสดก็อยากจะให้พักเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดือนนี้ดวงดาวมันยังอีลุงตุงนางนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องจุกจิกกวนใจนะโดยเฉพาะปัญหาการสื่อสารเนี่ยต้องย้ำนะครับเพราะว่าคุณเป็นราศีที่จะพูดอะไรไปแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดของคนเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นในเชิงทั้งเรื่องงานหรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดให้มากเป็นพิเศษครับ คำพยากรณ์ดวงชะตาเดือนมกราคมสำหรับผู้ที่เกิดราศีมีน ชาวราศีมีนนะครับเดือนแรกของปีเนี่ยเป็นการออกสตาร์ทที่ดีนะเพราะคุณเป็นราศีที่มีตัวช่วยที่ดีเข้ามานะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับก็เหมือนจะมีพระเอกขี่ม้าขาวนะครับมาช่วยเคลียร์ช่วยจัดการให้ปัญหาต่างๆหรือว่าความวุ่นวายเนี่ยลดน้อยลงนะครับหรือรวมไปถึงในเรื่องของความก้าวหน้าถ้าหากคุณกำลังกังวลใจเพราะช่วงนี้ราศีมีนเนี่ยนะครับอาจจะได้รับข้อเสนอบางอย่างมีคนติดต่อมีคนชักชวนชักจูงไปทำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูได้นะครับเพราะว่าดวงคุณนั้นก็เป็นราศีที่มีโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นหรือว่าลงทุนหรือทำอะไรใหม่ๆในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะที่เรื่องของการเงินนะครับเรียกว่าคุณน่าจะเป็นราศีที่ดวงมาแรงมากในเรื่องของโชคลาภนะครับใครที่แบบชอบลงทุนชอบอะไรที่มันเสี่ยงๆหน่อยนะครับโอกาสจังหวะที่จะมีเงินได้โชคถูกรางวัลนะครับได้ผลตอบแทนที่ดีเนี่ยนะครับก็จะมีเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าฝากรายจ่ายอย่างหนึ่งนะครับคือราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่เสียตังค์กับเรื่องบริวารลูกน้องค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่รู้เขาอาจจะมีปัญหาหรือมาหยิบยืมขอความช่วยเหลืออะไรก็ต้องพิจารณาตามความเหมาะสมกันแล้วกันนะครับ ในขณะที่เรื่องของความรักนั้นนะครับเรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบจิตใจนะครับคือคนเราเนี่ยนะครับมันคงมีทั้งช่วงดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไปนะครับในเดือนมกราคมนี้ราศีมีนที่มีคู่มีแฟนแล้วต้องค่อยๆคุยกันนะครับค่อยๆทำความเข้าใจกันหรืออาจจะต้องยอมถอยกันคนละก้าวนะครับหรือถ้าจะดีกว่านั้นนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยมีโอกาสอ้าวไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศไปกันแบบสองต่อสองหรือก็ไปกันทั้งครอบครัวเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยลดความแรงของดวงดาวที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ให้น้อยลงได้นะครับแน่นอนดวงดาวแบบนี้คนโสดคงไม่แนะนำนะครับก็อาจจะให้โฟกัสกับเรื่องของการทำงานไปก่อนจะดีกว่าครับ ตรุษจีนปีมะเส็งนี้นะครับหรือว่าปีงูเล็กนะครับต้องบอกก่อนว่างูเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญานะครับความมั่งคั่งความว่องไวนะครับแล้วก็ความเฉลียวฉลาดนะครับโดยงูเล็กเนี่ยนะครับก็จะมีความสัมพันธ์กับธาตุทั้งห้านะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำธาตุไม้ธาตุไฟธาตุดินธาตุทองนะครับและสำหรับธาตุประจำปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยสิบแปดเนี่ยนะครับจะเป็นพลังของธาตุไฟนะครับซึ่งจะสื่อไปถึงเรื่องของการเติบโตการเริ่มต้นใหม่นะครับและที่สำคัญนะครับในปีนี้เนี่ยในทางโหราศาสตร์ไทยด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าดวงดาวที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหูเนี่ยนะครับก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายราศีกันค่อนข้างจะคึกคักเลยทีเดียวนะตรุษจีนปีนี้นะครับมาพร้อมกับวาระมหามงคลมากมายครับไม่ว่าจะเป็นยูเนสโกนะครับยกให้ตรุษจีนเนี่ยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ครับ Golden Year of Friendship นะครับฉลอง ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนและ สี่สิบห้า ปีเซ็นทรัลพัฒนาศูนย์การค้าเซ็นทรัลฉลองศักราชใหม่รับปีมะเส็งมาเฮงที่เซ็นทรัลครับในแคมเปญ The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบห้า ชวนทุกท่านมาจับจ่ายไหว้กินเที่ยวครบจบในที่เดียวที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขาครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลจะสว่างไสวด้วยเทศกาลโคมไฟ Lantern of Beginning ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตื่นตากับโคมไฟยักษ์และโคมไฟมากมายรวมกว่า สองหมื่น โคมทุกศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศนะครับสะท้อนความยิ่งใหญ่ของวัฒนธรรมจีนนะครับผ่านเทศกาลหยวนเซียวนะครับซึ่งถือว่าเป็นเทศกาลสำคัญของช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับและโคมไฟเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ความโชคดีความรุ่งเรืองและความสุขด้วยครับชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจีนสุดอลังการร่วมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากทั่วสารทิศที่รวมมาไว้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลปีนี้นะครับเราอัญเชิญองค์แชกงจากวัดแชกงฮ่องกงนะครับมาให้ขอพรให้ชีวิตราบรื่นและธุรกิจเงินทองเนี่ยวิ่งฉิวเหมือนกังหันลู่ลมเลยครับและในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับมาร่วมไหว้เทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะนะครับหรือว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตครับโดยผมเนี่ยนะครับจะเป็นคนนำพิธีนะครับเพื่อพาทุกคนเนี่ยขอพรจากเทพเจ้าโชคลาภนะครับให้เราเริ่มต้นปีด้วยความเป็นสิริมงคลครับกินช็อปของไหว้อาหารมงคลและสินค้าคอลเลคชันตรุษจีนนะครับจากร้านค้าแบรนด์ดังภายในศูนย์การค้าพร้อมจับจ่ายสินค้าคุณภาพมหามงคลอีกมากมายในบรรยากาศ Modern Chinese Market ณศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วไทยเท่านั้นยังไม่พอนะครับทุกท่านยังมีโอกาสฉลองความโชคดีลุ้นรางวัลมะเสงมาเฮงช็อปและลุ้นรางวัลใหญ่ Lucky Draw ชุดทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก เอ็น จี จี Jewelry หนักรวมถึง ยี่สิบ บาท หรือแหวนเพชรแท้รวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านช็อปครบรับฟรีทันทีซองอั่งเปาดีไซน์พิเศษและรับสิทธิ์แลกซื้อชุดชามหามงคลสุดพรีเมียมแลกซื้อได้ในราคาเพียง สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทเมื่อช็อปครบตามเงื่อนไข สิบ Top Spender รับทริปมาเก๊ามหามงคล สาม วัน สอง คืน สุด Exclusive ไปกับผมหมอช้างและ เอ็น จี จี Jewelry รับเครดิตเงินคืนหรือรับบัตรของขวัญสูงสุด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเลือกผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบ เดือน เมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตชั้นนำที่ร่วมรายการ และยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆ อีกมากมายแบบจัดเต็ม รับเพิ่ม สามพัน point เมื่อช็อปสะสมตลอดแคมเปญครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพียงแจ้งสถานะ The One Exclusive และแสดงใบเสร็จที่จุดแลกของสมนาคุณ สมาชิก The One บอกเบอร์สะสม point The One ในโซนร้านค้าช็อปครบ รับอั่งเปา point เพิ่มสูงสุด ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด point แลกคุ้มเริ่มต้น หนึ่งพันแปดสิบแปด point รับส่วนลดสูงสุด หกร้อย บาท หรือฟรีเมนูกว่า ยี่สิบ แบรนด์ดังตรุษจีนนี้อย่าลืมมาเฮงจับจ่ายไหว้กินเที่ยวครบจบในที่เดียวที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลในแคมเปญ The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบห้า เริ่ม เจ็ด มกราคมถึง หก กุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด มะเสงมาเฮง The Best Festive Destination Landmark แห่งการฉลองเทศกาลที่ดีที่สุดที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขาครับเอาละครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือคำพยากรณ์ดวงชะตานะครับในเดือนมกราคมนะครับก็เรียกว่าจัดเต็มกันครบทั้ง สิบสอง ราศีนะครับย้ำอีกครั้งนะครับช่องทางในการรับชมหรือว่าติดต่อหมอช้างทีวีนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram นะครับทาง YouTube ทาง TikTok นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมช่องทางใหม่อีกอันนึงนะครับ ไลน์ Official นะครับหมอช้างสโตร์นะครับเรียกว่าเป็นสิ่งที่สามารถจะติดต่อนะครับเพื่อสอบถามข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมูการไหว้พระหรือข้อมูลต่างๆได้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวครับ